คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านนะครับมาทำการเรียนรู้วิธีการแต่งนะแต่งคลิปสั้นนะเพื่อทำการโปรโมทใน อ่าใน Reels นะใน Reels Facebook นะใน Reels Facebook ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่อยู่นี่ครับนี่คือ Reels ใน Facebook นะผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ให้ดูตัวอย่าง เนี่ยนะครับนี่คือเป็นเป็น Reels ของคนอื่นๆนะครับ ที่เขาจะ มีการกดถูกใจ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ท่านคลิกที่สร้างครับผมเอาเป็นคลิปนี้แล้วกัน นะเอาคลิปนี้ แต่ว่าผมจะเลือกใช้นี้ก่อนนะ เนี่ยพอเป็นคลิปนี้นะ ผมใช้คลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียงแต่ผมต้องการเพิ่มเสียงการเพิ่มเสียงก็คือคลิกไปตรงบริเวณตรงนี้ครับ นะเพิ่มเสียงไปบริเวณนี้นะคลิกเลยปุ๊บ ทีนี้เสียงเดิมเนี่ยมีหรือไม่มีไม่รู้แหละเราคลิกก่อนไม่เอานะเราทำการเพิ่มเสียงเพลงนะ เสียงเพลงซึ่งภาพนี้นะคลิปนี้นะมันจะเป็นคลิปที่ โชว์ผลงาน รายได้ของเรา นะเราต้องไปต้องไปให้สุดลองลองลองคลิกฟังดูก่อนนะคลิกตรงดอกศรเนี่ยนะ
เหนื่อยแค่ไหน หนักแค่ไหน จดจำไว้ที่เคยได้ผ่านในวันที่หนักหนาเราได้เรียนลุยลุยมันเข้าไปตราบที่ลมหายใจ
นะเอาไม่เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ อ่าเอาเพลงนี้เลยนะ ลุยลุยมันเข้าไปนะผมเอานี้เลยปุ๊บนะ
ของเรายังมี ลุย
พอเราเลือกเพลงแล้วนะครับเพลงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราทำการกดคลิกเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็มาดูในส่วนของอ่า ข้อความนะครับข้อความตรงนี้เราจะใส่ข้อความเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีแถบหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับให้เราคลิกดูตรงนี้ครับ อ่าคลิก นะ คลิกบริเวณนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปเลย ขอบคุณ ระบบ ทำ ทำเงิน ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะไม่ใส่คำว่านอนหนูลงไปเพราะว่าเพื่อป้องกันการปิดกั้นการมองเห็นนะครับก็ ให้เรานะครับตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็นับเซฟแถบสีนะถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ชอบนี้เราคลิกที่แถบสีแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ครับแถบสีแต่ว่าผมเลือกสีแดงนะก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับสีแดงนะสีแดง นะพอใจแล้วเรามาดูที่ขอบข้างหน้านิดนึงครับเพราะว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยมันอาจจะล้นจอนะครับเราก็เคาะนิดนึงครับเคาะนะเคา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 ะปุ๊บนะก็เสร็จแล้วนะครับเราก็เลื่อนนะเราเลื่อนได้จังหวะแล้วนะครับเราก็ทำการอ่า ไม่ให้มันล้นจอเนี้ยนะครับเราทำการคลิกเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนนะลากเลยนะครับลากเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ข้อความนะ เราก็ ไปที่ข้อความอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อเราใส่แถบอีกครั้งหนึ่งนะคลิกเนี้ยคลิกเหมือนเดิมครับทำการคลิกที่ข้อความแล้วพิมพ์ต่อครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์นะ จากดอบลิสนะจากดอบลิสก็พิมพ์ นะ อ่าทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับเราก็เคาะจังหวะนิดนึงนะเคาะจังหวะนิดนึง เคาะจังหวะนิดนึงนะเคาะจังหวะนิดนึงปุ๊บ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 อ่าเสร็จแล้ว นะแล้วเราก็ทำการ คลิกเรียบร้อยแล้วก็นะเลื่อนสามารถขยายได้ตรงนี้นะขยายให้เล็กให้ใหญ่ได้ นะขยายเล็กให้ใหญ่ได้เห็นไหม เนี่ยขยายได้นะครับใช้นิ้วสองนิ้วนะในการขยายบีบขยายนะครับหลังจากนั้นเราก็วาง ดูความสวยงามและเหมาะสมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ มาดูต่อในส่วนของฟังก์ชันต่อมาก็คือเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ นะ เอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ก็คือคลิกตัวนี้เลย นะก็มาดูแถบข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยคลิกได้เลยตรงนี้ตรงนี้คลิกได้เลยนะครับคลิกได้เลย นะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ คลิกได้เลยคลิกได้เลย นะแล้วก็ฟังก์ชันต่อมาก็คือในส่วนของสติกเกอร์นะมันก็จะมีแบบสติกเกอร์ที่เป็นรูปสติกเกอร์จริงๆแล้วก็แอนิเมชันหรือนะรูปที่เป็น ภาพเคลื่อนไหว GIF นี่ครับ GIF เนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวเราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ขึ้นมา เราสามารถเลือกได้นะเลือกหรือทำการ พิมพ์เพื่อค้นหาได้นะพิมพ์เพื่อค้นหา นะครับโดยนะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยรูปเหล่านี้ครับ เราสามารถ พิมพ์ค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะท่านผมจะใช้นะครับคำว่าชี้ชี้นะครับเพื่อต้องการเอาภาพ เคลื่อนไหวที่เป็นรูปนิ้วชี้ นะตรงนี้เอาไปประกอบกับ คลิปนะเพื่อให้เกิดความ โดดเด่นนะแล้วก็คนคนที่ชมอยู่นะได้รู้ผมก็ค้นหาครับ อ่าเราค้นหาเลยว่าเรารูปไหนดีนะเรารูปไหนดี อ่าผมรูปนี้แล้วกันนะเป็นนิ้วสีเหลืองนะ นิ้วสีเหลือง ปุ๊บนะครับแล้วเอาไปตรงไหนครับนี่เห็นไหมผมไปชี้ตรงรายได้ที่เข้าตรงเนี้ย อ่ามันจะเป็นจุดดึงดูดนะครับที่จะให้คนอื่นได้เห็นนะครับในส่วนของตรงเนี้ย นะ หลังจากนั้นผมก็เลือกนะครับทำการคลิก ถัดไปแต่ก่อนที่เราจะคลิกถัดไปเนี่ยครับ เราจะเอาคลิปนี้ไปไว้ที่ TikTok ด้วยนะครับเราต้องการบันทึกลงในเครื่องก่อนครับบันทึกในเครื่องก่อนเพื่อเอาไป ลงใน TikTok ต่อนะครับอีกอันนึงนะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็ บันทึกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็คลิกคำว่าถัดไปได้เลยนะคลิกคำว่าถัดไปได้เลย นะ คลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มทำการโพสต์นะเริ่มการโพสต์เลยมันก็จะไปหน้านี้ครับให้เราตรวจสอบนิดนึงนะตรงนี้เป็นคอนเทนต์นะเป็นคอนเทนต์เราก็เขียนไปนะ สั้นๆนะสั้นๆที่โดดเด่นนะ นะแล้วก็มาตรวจสอบในส่วนของความเป็นสาธารณะนะครับต้องเป็นคลิปที่สาธารณะด้วย นะ หลังจากนั้นก็ เมื่อพิมพ์คอนเทนต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็กด เสร็จสิ้นนะครับก่อนก่อนแชร์ก่อนแชร์เรามาตรวจสอบก่อนว่าตอนนี้สถานภาพเราอยู่ในสาธารณะหรือว่าส่วนบุคคล